สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
พบกับพวกเรารายการ Show Ball Chiangmai
รายการที่จะนำคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ รับรู้นะครับถึงความเคลื่อนไหวนะครับของ
ข้อมูล เรื่องราวของ Chiangmai FC
เรื่อง รวมถึงการวิเคราะห์ก่อนเกมหลังเกม
ฮะ
ไฮไลท์นะครับให้ได้ชม
เรามีอะไรดีๆเราก็จะมาโชว์กันแล้วละมันคืออะไรวะ
ทุกๆนัด อันนี้ C ไง
แล้วมึงอะแล้วมึงเป็นอะไร
เราบอกว่ารายการโชว์บอล
Show Ball
Chiangmai
เชียงซีเนาะแล้ว
เชียงใหม่ก็คือ CM ไงตัวย่อโชว์บอลเชียงใหม่
CM แล้วมึงเป็นตัวอะไรเมื่อกี้
อันนี้ C นะครับ
อันซี
นี่ M
ซีไหมฮะ
ครับมีกันอยู่2คน
หรือใครคิดท่าดีๆกว่านี้ได้บอกว่าผมที
ส่งมานะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นที่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ วันนี้
วันนี้เป็นเทปที่16เป็นเทปที่เป็นวันที่5ธันวาที่เราอัดรายการ
ประมาณนั้น
ก็เชียงใหม่เตะไปวันที่2ธันวาที่ผ่านมา
ครับ
เปิดบ้านรับการมาเยือนของไทยฮอนด้า
ครับ
กำลังแบบว่าเป็นนัดที่9เนาะ
ถูกต้องครับ
มันเรียกว่าอะไรนะแบบสายบีของเรามัน กำลังขับเคี่ยวกัน
ขับเคี่ยวกัน
ขับเคี่ยวกันอย่างสนุกสนานทั้งสาย B และสาย A สาย A ก็สนุกสนานนะแต่ผมก็ไม่รู้หรอกผมไม่ได้ตามเชียงใหม่อยู่สาย
จะสนใจเขาทำไมสาย
B
A
ก็ใช่ไง
เราอยู่สาย B ครับ
เราอยู่สาย B
ค่อยไปสนใจตอนรอบชิงดีกว่า
ฮะ <laughs> เราถ้าอย่างมากเราได้ชิงที่3
ครับผมก็ถือว่า เรามีลุ้นกันอย่างเต็มตัวอีกแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่
ถ้าชนะนัดนี้นะครับเราก็จะไปลุ้นนัดสุดท้ายกับจังหวัดตราดทีมตราดที่เราจะต้องไปเยือนนะครับ
ไปต้องไปเตะที่บ้านตราดแล้วก็ลุ้นว่าระยองอย่าชนะเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กัน
ว่าผลในวันนี้จะออกมาเป็น แบบไหน
เชียงใหม่จบกับไทยฮอนด้าเท่าไหร่
ผมคิดว่าน่ามีแนวโน้มที่ว่าเราจะได้3แต้มนะ เหมือนมีตาขวาผมแบบขยับไงไม่รู้ครับ
ฮะ
ตาขวาหรือตาซ้ายนะฮะ
ไม่รู้
ขวาร้ายซ้ายดีแล้วกัน
สักอย่าง สักอย่าง
ครับผมร้ายต้องกลับกลายเป็นดีครับ
ฮะก็เดี๋ยวไปชมภาพไฮไลท์เชียงใหม่พบไทยฮอนด้าเราก็ค่อยกลับมาดู มาคุยกันว่าเกมเชียงใหม่พบไทยฮอนด้าเป็นยังไงแล้วก็เกมต่อไปที่เราจะไปเจอตราดจะเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ครับงั้นเดี๋ยวไปชมภาพไฮไลท์กันเลยดีกว่าครับ
Chiangmai FC CM CM
ตอนนี้นะฮะผมกับคุณเบิร์ตนะครับก็พาคุณผู้ชมนะฮะคอบอลเชียงใหม่ทุกคนมาอยู่ที่นี่เช่นเคยนะฮะ700 ปีสเตเดียมนะครับวันนี้ Chiangmai FC นะเปิดบ้านนะฮะรับการมาเยือนของไทยฮอนด้านะครับเราตามเชียร์ Chiangmai FC มาเป็นแมตช์ที่ 9 แล้ว
สัปดาห์ที่ 9 ในรอบแชมเปี้ยนลีก
ของรอบแชมเปี้ยนลีกนะฮะ คุณเบิร์ตว่าไง วันนี้
ในวันนี้ก็เราแต้มเท่าระยอง
เอ้ยเดี๋ยว
ครับผม
เฮ้ยเสื้ออะไรวะเนี่ยอธิบายสิเสื้อสวยเนี่ย
We love Fino
We love Fino ทำไมต้อง We love Fino ครับ
เพราะว่ามันไม่ใช่ Honda
อ๋อ
วันนี้เราพบไทย Honda ครับ
คุณรักยามาฮ่า
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะเราจะไปยามาฮ่าลีกวัน
ไม่สนับสนุนแถวหน้างั้น
ไม่สนับสนุน Honda
อ๋อ
แล้วคุณต้าอะไรเนี่ย
We love AIS League ไม่ใช่
ไม่ รักแล้วไม่รักแล้วเราจะเป็นศิษย์เก่า
เราจะเป็นศิษย์เก่า AIS League นะฮะเราจะจากลีกนี้ไปแล้วใช่ไหม
ครับผม
เขาเรียกว่าเอาฤกษ์เอาชัยใส่มาลา
ใส่มาลา
ใส่มาลา AIS League นะฮะอ้าววันนี้คุณเบิร์ตมีอะไรบ้าง
ความน่าสนใจของนัดนี้ก็ เชียงใหม่และระยอง 12 แต้มเท่ากัน
ครับผม
ก็เราวันนี้เราก็ขอให้เราชนะก่อนแล้วก็เราก็แช่งด้วยแช่งระยองให้ระยองแพ้หรือเสมอก็ได้จะเป็นผลดีกับเรา
ครับผม
สั้นๆง่ายๆแค่นี้แหละครับเพราะมันเหลือแค่2นัดเอง
อ๋อ ไม่ได้มาปฏิบัติธรรมใช่ไหมชุดขาวมาเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
We love ฟีโน่
ครับคุณเบิร์ตวันนี้ฝนตกมาเมื่อกี้ด้วยก่อนถ่ายรายการนะคุณเบิร์ตคิดว่าฝนตกไหมวันนี้
จะตกอีกไหมใช่ไหมผมว่าไม่ ฝนไม่ตกแล้วผมเรียนมาคุณต้าผมเรียนมา
ขออภัยนะฮะเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันต่อ
ก็
หลังจากนี้ใช่ไหม
ไปชมภาพบรรยากาศภายในสนามแล้วก็ไฮไลท์เกมการแข่งขันตลอด 90 นาทีของเชียงใหม่
เราไปเจอกับพวกเราในช่วงพักครึ่ง
ใช่ครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวไปซื้อตั๋วซื้อลูกชิ้นก่อน
เตรียมตัว ไปดูบอลละไปดูบอลกันนะ
ไปละ
ไปละ
จะขึ้นมาทำไมเนี่ยแล้วมึงจะพากูขึ้นไปมึงนั่นแหละ
ยืนอยู่ข้างก็ดีละ
Control, 'cause I don't care about your heart and soul. You need to look just like a supermodel. No, baby, this ain't nothing personal. I need face control. I need face control. I need face control. Face control. I need face control.
Face control. Face control. 'Cause I don't care about your heart and soul. You need to look just like a supermodel.
ครับจบไปแล้วกับไฮไลท์คู่เชียงใหม่พบเปิดบ้านพบไทยฮอนด้าเป็นสัปดาห์ที่ 9 ของแชมเปี้ยนลีก
ถูกต้องครับ
สกอร์เป็นไงครับ
สกอร์ก็ค่อนข้างขาดนะครับเชียงใหม่ถล่มชนะไทยฮอนด้าไปทีมเยือนนะฮะไทยเป็นเจ้า
ใช่ครับ เชียงใหม่เป็นเจ้าบ้าน
เชียงใหม่เป็นเจ้าบ้านทีมเยือนเป็นไทยฮอนด้าไป5-0 ซึ่งเป็นสกอร์ที่เหนือความคาดหมายจริงๆ
5-0 แต่ผมว่าน่าจะถล่มนะ
เพราะว่าตอนแรกเราขอแค่ชนะ
ชนะ
เท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่านัดนี้เนี่ยด้วยแฟนบอลที่เข้าไปดูแล้วก็ยิ่งเป็นวันพิเศษด้วยนะครับ
เป็นนัดสุดท้ายในบ้านมีการจุดเทียนเขาเรียกว่าอะไรนะ
เทียนชัยถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
เทียนชัยพระ ตอนพักครึ่ง
ตอนพักครึ่งนะครับก็มาเลยทีเดียวนะครับผมว่า เกมนี้เป็นเกมที่ ทำให้เรามีความหวังมากเกือบจะ 100% นะครับแต่ว่า
ใช่ครับ
เราต้องไปลุ้นนัดถัดไป
ใช่ครับเพราะมันเหลืออีกนัดหนึ่ง
ครับว่าจะเป็นยังไง
ก็นัดนี้เราจบไปที่5-0ก็ลูกแรกมาจากเกตโด
เกตโดครับในครึ่งแรกนะฮะ
แล้วก็ลูกที่2มาจากอาริวเช็ค
อาดูเช็คศูนย์หน้าตัวเป้าของเรานี่เองนะครับ
ศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วแกต้องมัดผ้าเจ็ดสี
ไม่ใช่สายันนะครับ
ไม่ใช่เป้าสายันนะอ๋อ
ครับผมอันนี้เป็นนักเตะเชียงใหม่
อาริวเช็คอาริวเช็ค
อาดูเช็คครับผมศูนย์หน้าตัวเป้า
ม งลูกที่2เข้าไปแล้วก็เป็น
ครับผม
อุสมัน ยิงอีก2ลูกรวด
อุสมานเปลี่ยนตัวลงมานะครับ
อุสมันตัวจริงอุสมันตัวจริงตัวจริงตัวจริง
ตัวจริงเหรอครับอ๋อโอเคครับ
<laughs> อุสมันยิงไป2ลูกรวด
โอเคครับ
แล้วก็ ลูกสุดท้ายเป็นวรุษสัพโส
รุสับประโสยิงปิดท้าย
วรุษสัพโสยิงปิดท้ายในนัดนี้ผมเห็นข่าวมาว่าอุสมันเป็น
นะครับ
Man of the Match เพราะว่ายิง2ลูกแล้วก็ริมเส้นก็เป็นของแกมาตลอดทั้งฤดูกาลอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็
ต้องให้เขานะฮะ
Team of the Week ของ อะไรนะสีสันสปอร์ตหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมไปอ่านมาเจอวรุษสัพโสติด Team of the Week ด้วย
อ๋อติดในทีม
Team of the Week ของรอบแชมเปี้ยนลีก
ประจำสัปดาห์ของรอบแชมเปี้ยนลีกทั้งสองสายเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม ใช่ รวมกันทั้งสองสายใช่ครับทั้ง10ทีมวรุษก็เป็นปีกขวาที่ติดเอ้ย
อ๋อรวมหมดเลยนะครับ
ยืนกลางแมตช์นี้ในสัปดาห์นี้เขาให้วรุษอยู่ตรงกลางเลย
แต่ก็โอเคนะผมว่าเพราะว่ากลางเราค่อนข้างหายไปเนาะช่วงหลัง
ครับผม ใช่ครับ ก็ทำให้เชียงใหม่ชนะไทยฮอนด้าไป 5-0 แล้ว ในวันเดียวกันนั้นก็จะมีวันที่2ธันวาที่ผ่านมาเนาะก็มีระยองพบตราด ในบ้านระยองระยองชนะ
อืม
2-1 ตรังเจอศรีสะเกษ
อ๋อ ใช่ครับ
ศรีสะเกษชนะ 3-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้
อ่า เป็นยังไงบ้างครับ
ตารางคะแนนเดี๋ยวบ้านน่าจะใส่ CG ให้ผมนะ
อ่า
<laughs> ตารางคะแนนตอนนี้ของเราก็คือ ตราดนั้นเป็นที่1ของสายไปแน่นอนละ 19 คะแนน
แน่นอนลอยลำแล้วเรียบร้อยนะครับ
แล้วก็ระยองกับเชียงใหม่15คะแนน
เท่ากันเลยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต้มเท่ากัน
แต้มเท่ากันศรีสะเกษ14คะแนน
โอเค อ่ะ
แล้วก็ ตรัง6คะแนนไทยฮอนด้า5คะแนน ที่มีลุ้นอยู่ตอนนี้
ไทยฮอนด้ายังมีลุ้นอยู่ไหมฮะ
ไม่แล้วครับตอนนี้ก็เหลือแค่
เหลืออีกกี่นัดครับ
เหลือนัดสุดท้ายนัดเดียวเหลืออีกนัดหนึ่ง
ไทยฮอนด้ามีเท่าไหร่นะ
อะไรนะฮะ
ไทยฮอนด้ามีกี่
มี5คะแนน
อ๋อมี5คะแนนหมดลุ้นแล้ว
หมดลุ้นแล้ว
อ๋อเหลืออีกหนึ่งนัดโอเคครับ
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็คือ ก็ ผมก็เห็นสีหน้าของหลายๆคนนะครับในแมตช์ที่ผ่านมาที่เชียงใหม่ยิงนำไป 3-0 ดีใจได้แป๊บเดียวอ่ะ
ใช่
ก็มีคนแบบ เช็ค live score
เหมือนบอลนอก
แบบฟังเสียงโทรศัพท์
เฮ้ยสนามนั้นเป็นไงบ้างวะ
เป็นไงบ้างก็
เฮ้ยเสมอแล้วระยองเสมอโอ้โห
แล้ว ในจังหวะที่เรานำ 3-0 ระยอง นำเป็น 2-1
โอ้โห
ก็คือแบบ
แล้วนาทีที่89
ประมาณ 80นะครับ87 80 80 กว่าแล้ว
อือหือแล้วได้ข่าวว่าทดเวลาบาดเจ็บนานด้วยนะ
6 นาทีเพราะว่ามีปัญหากันนิดหน่อยทั้งแฟนบอลของระยองแล้วก็แฟนบอลของตราดเองเพราะว่าช่วงนาทีสุดท้าย
อ่า กระทบกระทั่งกัน
ตราดน่าจะได้ลูกโทษ
น่าจะใช่ไหมครับยังไม่ได้นะ
น่าจะก็คือ ผมก็ไปดูภาพช้าแล้ววิ่งเบียดแล้วก็กรรมการไม่เป่าแฟนบอลก็ไม่พอใจเท่าไหร่แฟนบอลตราดก็รู้สึกจะกูลงไปสนามหรือว่ามีขวดน้ำลงไปด้วยในแมตช์นั้น
อืม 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 โอ้นี่โดนปรับนะเนี่ย
ก็โดนปรับแน่นอน
โอ้ทีมโดนปรับนะเนี่ย
ก็ทำให้ระยองคือ แล้วอะไรมึงมากมายเนี่ยบาส นั่งอยากออกกล้อง
ครับ เออแล้วอ่ะโอเค
ก็
ก็ชนะไป2-1
ทำให้ ระยองชนะ 2-1 เชียงใหม่ชนะ 5-0 แต่เดินออกนอกสนามมาคนที่รู้สกอร์ระยองก็ส่วนมากก็จะ น่าเครียดนะเพราะว่าแต้มเท่ากันนัดสุดท้ายเราไปเจอตราด เราชนะไม่พอต้องแช่งให้ระยองไม่ชนะด้วย
ต้องเสมอกับศรีสะเกษหรือไม่ก็แพ้ไปเลย
แพ้ไปเลยเพราะว่าในรอบแชมเปี้ยนลีกนี้นะฮะ
อือฮึ
เขายืนยันออกมาแล้วว่าใช้กฎ head to head
Head to head คุณลองขยายความตรงนี้หน่อยนะครับ
คือง่ายๆแต้มเท่ากันไม่ดูลูกได้เสียดูแค่ว่า2ทีมเนี่ยทีมที่มีแต้มเท่ากันเนี่ย เมื่อพบกันแล้วอ่ะใครเก่งกว่ากัน เราเจอระยอง2นัดเราชนะไม่ได้สักนัดระยองชนะเรานัดหนึ่ง
เราไปแพ้เขาในบ้านแล้วเราเสมอ
เขาในบ้านเราอีก
เขาในบ้านเรา
ก็ด้วยกฎของ head to head แล้วมัน
เพราะฉะนั้นเราจะชนะ100-0ก็ไม่มีผล
ไม่มีผล
แต้มบวกลบไม่เกี่ยวอ๋อ
นี่แหละ ทางสมาคมเนี่ยทำอะไรให้เสน่ห์ของฟุตบอลมันหายไปเยอะเลยนะ เห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยถ้าไม่นับ head to head นะถ้านับลูกได้ลูกเสียนะ
อืม
ตอนเนี้ยเรานำระยองอยู่5ลูก
โอ้
ซึ่งถ้าเรานำระยอง5ลูกเนี่ยนัดต่อไประยองต้องแบบเฮ้ยกูต้องยิง6ลูกเว้ยเห็นไหมความคึกคักของฟุตบอลมันยังมันกว่าเดิมเยอะเลย
อืม คือเขาเรียกว่า passion ในการที่จะชนะเยอะๆไม่ค่อยมีความกระตือรือร้น
ฮะเยอะ ใช่ใช่ยิงให้เม็ดสองเม็ดก็ไม่รู้ละกูอุดละเพราะว่า
ชนะลูกเดียวก็ชนะแล้วก็เข้ารอบแล้วแต่ว่ายิ่งชนะเยอะก็คือ
กูก็เข้ารอบแล้ว
entertain คนดู
เชียงใหม่ไปยิง100-0 ล้านศูนย์ก็ไม่เกี่ยวกูชนะลูกหนึ่งกูเข้ารอบเว้ย
คือเรียกว่าไม่ค่อย entertain คนดูผมว่า
ใช่ใช่ครับ
เน้น ผลแพ้ชนะในการเจอกันเหย้าเยือนซะมากกว่า
ใช่ครับใช่ ก็เลย นัดสุดท้ายเนี่ยนัดสุดท้ายนี้เป็นวันที่8นะครับ
วันที่
วันที่8นัดสุดท้ายในรอบแชมเปี้ยนลีก
8พบกัน แข่งพร้อมกันหมด
โอ้โหดราม่ามาก
ดราม่ามากเลยฮะ
เหมือนประมาณเทป2เทปที่แล้วที่ผมคุยกับคุณต้าว่าเป็นงูกินหางคือ
อืม
ตราดเปิดบ้านรับ Chiangmai FC
ครับ
<laughs> เดี๋ยวพวกกูกำลังสาระอยู่บัสวันนี้ไม่มีพี่ติ่งบัส <laughs> ก็ตราดเปิดบ้านพบเราซึ่งเคยเป็นคู่กรณีกันนิดนึงแต่มันเรื่องมันก็จบไปแล้วเนาะ
อืม
ก็ นัดนี้มีอะไรที่น่าสนใจคือนัดที่แล้วมิโลสลาฟทอส ที่ตราดเปิดไปเยือนระยองมิโลสลาฟทอสโดนโทษแบนผมไม่แน่ใจว่าแบนกี่นัด ถ้าแบน2นัดเนี่ยน่าจะเป็นผลดีกับเรา
อืม ใช่ครับ เพราะว่ามิโลสลาฟทอสเนี่ยตัวอันตราย
ตัวทำเกมตรง
ตัวริมเส้น มีด้วยความเร็วแล้วก็พาบอลไปถึงหน้าเขตโทษได้โดยไม่ยากด้วยเก๋าด้วย
อ่าฮะ เก๋า เก๋าเก๋าตัวนี้โหด
เรียกพุ่มล้มได้ตลอด
อ่าฮะ
เว
เว
นะฮะ
แล้วก็ ผมว่าเราสู้ตราดได้นะ
ผมว่าเราสู้ตราดได้ครับ เพราะตอนนี้เนี่ย 50-50 ต้องบอกเลยว่าตรงนี้ 50-50 ขึ้นอยู่กับว่า คือนอกจากเราจะโอเคเราต้องทำตัวของเราให้ดีที่สุดคือชนะไว้ก่อนแล้วไปลุ้นนะครับตอนนี้เราแฟนบอลเราต้องส่งใจไปเชียร์ทั้งสองทีมทั้งเชียงใหม่กับศรีสะเกษเอาง่ายๆ
ต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้เชียงใหม่ชนะไม่พอต้องให้ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษชนะหรือเสมอ
เสมอ เสมอแล้วเราชนะเราต้องชนะตราดก่อนตอนนี้
ใช่ครับ
ไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจต่อไปแล้วนะครับเราเดินตามทางของเรานะครับชนะไว้ก่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ
เป็นดีที่สุดครับและในส่วนของคู่ระยองกับศรีสะเกษที่ศรีสะเกษจะต้องไปเยือนระยองในบ้านคุณเบิร์ตมี
อ่าฮะ ที่เรา
ทัศนคติยังไงบ้าง
หวังไว้เนาะว่าศรีสะเกษ ห้ามแพ้ระยองเด็ดขาดและระยองห้ามชนะ เด็ดขาด
เดี๋ยวนะศรีสะเกษ
คือ
ห้ามแพ้ระยอง
ก็ ง่ายๆคืออย่าให้ระยองชนะแล้วกัน
อย่าให้ระยองได้3แต้ม
อันดับแรกนะ
ทำไงก็ได้
อันดับแรกนะฮะอย่าให้ระยองได้3แต้ม
ถูก
คู่นี้นะบ้านระยองแฟนบอลระยองคึกนะแต่ว่า ตัวนักเตะแล้วผมกลัวทางศรีสะเกษมากกว่า ปีชาเถื่อนคำอ่ะไอ้นักเตะหัวสีที่ยิงเราเที่ยวที่แล้วที่มาบ้านเราอ่ะ
อ่าอ่า อ่าคุ้น
แล้วก็ นักเตะผิวสีเขาโซล่า
ๆอืม โซล่าที่ติดบนหลังคาอย่างเงี้ยนะ
ตัว ไม่ใช่ไม้ฝาโซล่า
อ๋อ อันนั้นแผงโซล่าพอดีผมจำผิด
อ๋อโซล่าเซลล์เหรอ
ผมได้ยินมาว่าระยองเล่นในบ้านน่ากลัวมาก
แต่ก็คือ
น่ากลัวมาก
สี่นัดหลังสุดของระยองนั้น สี่นัดหลังสุดของระยองเสมอ3ชนะเนี่ยเพิ่งมาชนะตราดนะ
ในบ้านใช่ไหมอันนี้พูดถึงเกมในบ้าน
ใช่ใช่ใช่ไม่ทั้งหมดล่าสุดสี่นัดล่าสุดของระยอง
อืม อืม
ชนะไอ้เสมอ3ชนะ1ของศรีสะเกษ สี่นัดล่าสุดก็เป็นเสมอ2แพ้1ชนะ1
พอๆกัน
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 ฟอร์มไม่ต่างกันเท่าไหร่
อ่าผิดกับเชียงใหม่เนาะ
ฮะกี่นัดแล้วเนี่ยเราชนะมากี่นัดแล้วเนี่ย
<laughs> ชนะรวด 3นัด นอกบ้าน2ในบ้าน1 9แต้มเต็ม
สี่นัดล่าสุดอ่ะเริ่มเลข2ของเรามาเนี่ยเริ่ม5นัดหลังมาเนี่ย นัดแรกเราก็เสมอระยอง
กระท่อนกระแท่นไป
แล้วก็ชนะไปชนะฮอนด้าไปชนะตังแล้วก็กลับมาชนะไปชนะศรีสะเกษชนะตังแล้วก็มากลับมาชนะฮอนด้าในบ้านอีก คือฟอร์มเราสดแล้วแหละฟอร์มเราสดตราดก็ไม่น่าจะเอาเราอยู่เพราะว่าเขาผ่านรอบไปแล้วเขาผ่านเข้ารอบไปแล้ว จุดมุ่งหมายเขา ไม่ต่างจากเราด้วยนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นที่หนึ่งของสายต้องเตรียมตัวไปเล่น
อืม
รอบชิง
อ่า
กับยุทธยาด้วย
น่าจะพักตัวหลักไหม
ไม่แน่ใจนะ
ขอให้เป็นอย่างนั้น
ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกัน
ทอสไม่ต้องลงก็ได้ทอสเก็บใบเหลืองไว้ดีกว่า
ทอสอย่าลงไงนะทอส
ให้มันหมด
ก็เนี่ย
นี้ก่อนทัวร์นาเมนต์นี้ก่อน
ศรีสะเกษเกมรุกของศรีสะเกษดีนะ โอเคอะด้วยที่ผมว่านะปีชาเถื่อนคำกับ
โอ้
โซล่าครับน่ากลัวน่ากลัว
มีแนวโน้มนะมีลุ้น
มีแนวโน้ม ก็หวังว่าให้
อย่างน้อยขอให้ได้เสมอ
เนี่ย
แล้วเราต้องชนะก่อน
แต่อย่าทะลึ่งที่ว่าอันนี้ไม่ใช่ว่างั้นนะอย่างนี้นะ ศรีสะเกษชนะแล้วถ้าเราพลาดตราดนะครับเราเสมอหรือแพ้ตราดเนี่ยแล้วศรีสะเกษชนะระยองศรีสะเกษฟุกโดดขึ้นไปเป็นที่2ขึ้นไปดี1เลยนะ
ไม่แน่เป็นไปได้เป็นไปได้
ใช่ครับใช่ศรีสะเกษเขาตอนนี้เหมือนเราอะเราแช่งให้ระยองห้ามชนะ
อ่ะ
แล้วศรีสะเกษก็เช่นกันศรีสะเกษชนะระยองและแช่งให้เรา
แพ้ไปเลย
ห้ามชนะ
ยิ่งดี
ศรีสะเกษก็ต้องแช่งเราอยู่เหมือนกัน
อะไรประมาณนั้น
ทางระยองก็แช่งเราโดนแช่งสองตัวสองทีมอะระยอง
แช่งกันไปแช่งกันมา3ทีมอ่ะ
วันพรุ่งนี้เราซื้อพริกซื้อเกลือมาเผากันดีไหม
ผมก็ว่าก็ดีฆ่าควายสักตัวดีกว่าไหมฮะเป็นประเพณี
ลงทุนไปไหม
ผีปู่ย่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ น่ารักน่าลุ้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกมวันเสาร์นี้วันที่8ธันวาคม
ใช่ครับ
4 โมงเย็นนะครับ
เตะพร้อมกันทั้ง3คู่
ทั้ง3คู่
ของคู่เชียงใหม่ไม่แน่ใจว่ามีถ่ายทอดหรือเปล่านะจากทาง SMM TV นะ ที่
อืม
ไม่แน่ใจ ก็เนี่ย แล้วเนี่ยพูดถึงกลับมาสมาคมอีกนิดนึงนะ
สมาคมอะไรฮะ
เห็นไหมเอากฎ head to head มาใช้
เดี๋ยว สมาคมอะไรครับ
สมาคมฟุตบอล
อ๋อสมาคมฟุตบอล
สมาคมยกน้ำหนักมั้ง
ครับ <laughs> ต่อ
ก็ เอา head to head มาใช้ความอยากยิงเยอะมีน้อยลง อันดับแรกเนาะ
เน้นผลน่ะ จะชนะยังไงก็ได้ขอให้ชนะ
ปั๊บ รอบชิง ชิงที่1และชิงที่3เป็นนัดเย่าเยือน
อืม
ทำไมไม่ใช้สนามกลางอะ เอาสมมุติว่าผมชิงกับคุณนะ ผมไม่เตะบ้านคุณ ผมชนะคุณมาเม็ดหนึ่งอะ
อืม
แล้วคุณกลับมาเตะบ้านผมอะ คุณจะเสียเปรียบมากไหมอะ
อันนี้ใช้กฎ head to head
น่าจะเป็น เหมือนบอลยูฟ่าครับ
อ๋อ
สองนัดผมรวมใครยิงได้เยอะกว่ามากกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ก็เหมือนกับ head to head นั่นแหละ
ผมว่าแข่งสนามกลางมีข้อดีอะไรรู้ป่ะ
ยังไงฮะ
ทั้งสองทีมไม่ค่อยได้เปรียบกัน
อือฮึ
สนามกลาง
อือฮึ
แฟนบอลน่ะจะได้เดินทางมานะครับระหว่างเดินทางก็จะมี
อือฮึ มีเงินหมุนเวียนการท่องเที่ยว
เงินหมุนเวียน สนามกลางผมว่าหนึ่งมันจะมีความขลังด้วยฮะ
อ่ะฮะนัดชิง
นัดชิงที่ไหนแบบจะมีสองนัด
ให้มันจบ ให้มันจบไปทีเดียวเลย
ความสนุกมันจะมี
อือฮึ
มันจะกระจายความสนุกไปสองครั้งมันไม่ดีครับขอนัดเดียวดีกว่า
ก็ เนี่ยฮะแล้วเราก็เห็นเนาะกรรมการบ้านเราเนาะมันก็มีปัญหาอยู่เนืองๆไปอย่าง ถ้าเกิดเป็นสองนัดเย่าเยือน
ครับ
ปั๊บ ไอทีมที่ไปเยือนอ่ะก็รู้สึกว่า กรรมการเจ้าบ้านนี่หว่า
เรื่องกรรมการอีกเรื่องกรรมการอีก
ใช่ไหม ถ้าเล่นสนามกลางปุ๊บ เฮ้ยไม่มีใครเป็นเจ้าบ้านเว้ย มันก็จะไม่มีข้อกล่าวหาที่ว่า
อันนี้น่าคิดนะครับอันนี้น่าคิด
กรรมการเข้าข้างแล้วก็พอสนามกลางปุ๊บ เนี่ยผมไม่อ่านหน้าเพจของสักเพจหนึ่งผมจำเพจไม่ได้เนาะเป็นทางแฟนบอลยุทธยา ถามแฟนบอลตราดว่าแฟนบอลตราดครับถ้ายุทธยาเดินทางไปอ่ะให้ที่นั่งได้กี่ที่ เพราะว่าแค่แฟนบอลตราดก็เต็มสนามอยู่แล้วเพราะความจุสนามมันไม่เยอะพอถ้าใช้สนามกลางใหญ่ๆมันก็จะ
อืม
ใส่แฟนบอลได้ฝั่งละ 50-50 ไปเลยแบ่งกันคนละครึ่งไปเลยไม่มีความได้เปรียบเสียเปรียบกัน
อืม ผมว่าแฟร์กว่านะ
ใช่ครับใช่ใช่แฟร์เยอะ
ผมว่าแฟร์กว่านะนัดเดียวตัดสินไปเลยครับ
เพราะ สมาคมนะ ไอ้พวกไม่โต
ก็ต้องคอยดูกันต่อไป โลกสวย
<laughs>
ต้องคอยดูกันต่อไปเพราะว่าวันนี้ที่เราอัดเทปกันเป็
วันที่ 5 ธันวา
นวันชาติ เป็นวันที่5 ธันวาคมเป็นวันพ่อด้วยนะครับก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรออกมาชัดเจนแน่นอน
เป็นวันพ่อ
นะครับ
เพราะว่า สมาคมเดี๋ยวบอกตัดสินมาว่าเชียงใหม่กับตราดรีแมตช์ แล้วก็บอกมาออกมาบอกอีกทีว่าอ๋อยกเลิกเดี๋ยวสักพักนะสมาคมจะออกมาว่าอ๋อยกเลิกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วก็ออกมาบอกอีก
ไม่ถึงขนาดนะครับ ครับ
ยกเลิกดิวิชั่น2ปั๊บ
โอ้โห
แล้วสักพักพวกมันก็จะเอาปืนยิงหัวมันตายเองอะ
<laughs> ขนาดนั้นอาจเป็นไปได้ครับคุณผู้ชมครับ ต้องคอยดูกันต่อไปครับก็กำลังมันครับ
ก็ในสัปดาห์นี้ก็ เนาะวันที่8ส่งใจไปเชียร์เชียงใหม่ให้ชนะให้ได้แล้ว เราก็ต้องเชียร์ศรีสะเกษให้ชนะให้ได้เช่นกัน
คือสองเด้งอ่ะเชียร์สองเด้งเชียร์เชียงใหม่เชียร์ศรีสะเกษ
อ่าฮะ
เป็นไรครับ
ไอ
อ๋อไอครับ
<laughs> ในสัปดาห์นี้เราต้อง คงต้องจบกันแค่นี้ก่อน
มีอะไรอีกไม่ได้พูด
ไม่มีละ
ครบหมดละ
หมดละ คู่หูไม่อยู่ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
อ๋อคุณต้าวันนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม พิธีกรคู่คุณเบิร์ตใส่แว่น
<laughs>
คือผมไม่ใช่ต้านะครับ
อ๋อนี่คุณโหวงนี่คุณโหวงนะลืมหวัดดีหวัดดีคุณโหวง
คุณหวงครับ ครับ สวัสดีครับ
จะปิดรายการเพิ่งมาหวัดดีกันวะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมครับ คุณต้าติดภารกิจวันนี้
อ่าฮะใช่ครับ
ด่วนนะครับ
ตาอยู่กับครอบครัว
ก็ต้องอยู่กับครอบครัวต้าเป็นคนรักครอบครัว
<laughs>
<laughs> ทุกคนเป็นครอบครัวต้องกลับไปหาอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนี้เป็นวันของครอบครัวด้วยเป็นวันที่มีความหมายของคนไทยหลายๆเรื่องนะครับก็วันนี้คุณบอกรักพ่อแล้วหรือยังครับ
อ่า วันนี้คุณบอกรักพ่อหรือยัง
ยังเลยฮะ
บอกรักพ่อได้ทุกวันแหละครับ
วันพ่อไม่ได้มีวันเดียวครับวันพ่อมี365วันแล้วก็มีทุกๆวัน
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
ตลอดชีวิตของเรานะครับ
ก็ในงั้นก็สัปดาห์นี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนตรงนี้ ขอบคุณไฮไลท์ของ SMM TV ไฮไลท์ที่คู่เชียงใหม่พบ Honda ไทยฮอนด้า
ขอบคุณมากเลยครับผมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณสถานที่
ขอบคุณสถานที่
ร้านอะไรฮะ
น่านั่งครับไฟสลัวเชียว ร้านกล่องริมคันคลองนะครับ
ครับผมครับ คือไม่ใช่โปรโมทร้านนะผมไปไหนไม่ได้ผมต้องดูร้านตลอด
ต้องดูร้านนะครับ
อยู่คนเดียวครับ
โอเคคุณเบิร์ตทำงานหนัก
แล้วก็ ขอบคุณ Chiangmai FC ที่มีสนามฟุตบอลสโมสรฟุตบอลดีๆให้แก่เรา
ที่มีโชว์บอลด้วยนะครับ
ที่
ถ้าไม่มี Chiangmai FC ก็ไม่มีโชว์บอลฮะนะครับ
ก็ไม่มีพวกเรา แล้วก็ต้องขอบคุณ แฟนรายการทุกท่านที่ติดตามถ้าไม่ติดตามก็ไม่มีคนดูแล้วเราจะทำทำไมมีคนดูนิดนึง
เราทำต่อไปเรื่อยๆครับ
เรา ต้องทำต่อไป
ถึงมีคนดูมีคนดู1วิวเราก็ทำครับ
อ่าฮะ เพราะเราคือเชียงใหม่
เราจะไปจากนี้ FC เชียงใหม่
โอเคครับในสัปดาห์นี้เราก็
โอโอโอ
ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
มาจากล้านนา
สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ มาจากลำปาง
ร้านน่ะก็ลำปาง
ฤดูกาลหน้าเราจะไม่ไปลำปางกันใช่ไหม
ไม่ไป
นะ
ไปดิไปบ้านผม
เราไม่ไปลำปางกันนะฤดูกาลหน้า
ไม่เอา
ไปเที่ยวบ้านผมก่อน
ครับผม
ไม่เอาแล้ว
สนุกดีถามลูกชิ้นปูโย่งไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
สรุปไม่ได้แดก
คือ
ก็มัน
ไปหรือเปล่าคุณนะ
ไปไม่ยากพี่
ไม่
คุณไปหรือเปล่านัดนั้นคุณไปหรือเปล่า
ก็มีอยู่สองโค้ง
พวกพี่อ่ะข้ามสะพานไป
ไม่ได้โทษถามว่าโพไซดอนอยู่ไหนไม่ใช่
ไม่พวกพี่ข้ามสะพานไปปุ๊บ แล้วก็ไปเจอทอมขายเนื้อย่างอยู่ แล้วก็ถามจอดถามเขาดูลูกชิ้นปู่โย่งไปทางไหนครับ
อยากกินมากไปถึงลำปาง
เขาพยายามอธิบายทาง
เออ
พวกพี่อ๋อโอเคโอเค ขี่ไปเจอวงเวียน พวกพี่ก็กลับรถแล้วก็ผ่านหน้าร้านมันกลับไปกินลูกชิ้นเขียงอะ
ไอ้ลูกชิ้นเขียงเขื่อนเนี่ยไหม
เอ อหน้าโรงเรียนแม็กอะไรนะแม็กอะไรนะ
ไม่พี่ฝั่งตรงข้ามมัน
ชื่อฝรั่งฝรั่งหน่อย
ฝั่งตรงข้ามมันเป็นสวนสาธารณะแต่สวนสาธารณะตอนกลางคืนนี้ ผู้หญิงเยอะมากอ่ะ
หน้าโรงเรียน
ไม่รู้เขาไปทำอะไรกันอ่ะ
โรงเรียนอะไรไม่รู้เซนอะไรไม่รู้ชื่อฟัง
แม็กคอนไซแม็กอะไรนะแม็ก
แม็ก
เหมือนชื่อเหล้าอ่ะ
เออนั่นเออ
ไม่รู้แต่รู้ฝั่งตรงข้ามเป็นสวนสาธารณะผู้หญิงเยอะมาก
ไม่เอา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 ไป
ไม่รู้เขาไปทำอะไรกันอ่ะ
จะไปดีหนึ่ง
ไปที่หนึ่งดีกว่า
ไปดีหนึ่ง
ฤดูกาลหน้าไม่ต้องเจอกันที่ลำปางแล้วกันไม่ต้องเจอกันลำพูน
ก็ไปเที่ยวบ้านผมมั้งนะ
ไม่เอาไม่เอามึงก็เอาลำปางขึ้นที่หนึ่งดิ
อืม
โอ้ ตายแล้ว
<laughs>
เฮ้ยลำปางเขาซื้อตัวเยอะอยู่ ซื้อตัวเยอะอยู่
โอ้ย
ลำปางเขาจะทำทีมที่แม่ง
เติมน้ำดีกว่า
ผู้เล่นต่างชาติไม่เลย
เอาน้ำมาหน่อยดิ
กดตัดแล้วยังเนี่ย ยังใช่ไหม เวลาเหลือเยอะ